ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card ในหัวข้อที่ว่าปัญหาความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ พร้อมแนวทางแก้ไขนะจากไพ่นะคะ ปัญหาความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็พร้อมกับแนวทางแก้ไขนะตรงนี้นะคะ ก็เป็นการอ่านแบบโดยรวมนะทุกท่านนะ คลิปนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นความรักหรือคนที่แบบ อาจจะ ยังไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ อาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราทั้งสองคนนะคะ ไม่เข้าใจกันเนาะเป็น Timeless สามารถดูได้ทุกช่วงเวลาที่คุณต้องการหาคำตอบ ดูได้ทุกเพศ เพศหญิง เพศชาย เพศที่3น้องที่อยู่ในกลุ่ม LGBT ก็สามารถดูได้นะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวม อย่าเอาไปตัดสินใดทั้งสิ้นนะคะ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะที่ยังติดตามกัน แล้วก็ ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณน้องที่มีน้ำใจในการทำ time stamp นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ปัญหาความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ ที่ไพ่อยากจะบอกพร้อมกับ แนวทางแก้ไขเนาะตรงนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะทุกท่านนะ ไพ่มีทั้งหมด4กองนะ อันนี้เป็นกองที่1นะคะ สัญลักษณ์กองที่2กองที่3กองที่4นะคะ เลือกไพ่กองที่เราคิดว่า น่าจะเป็นคำตอบของเรานะคะ ลองดูว่าตัวคุณเองกับเขานะคะ ในความสัมพันธ์นะที่มันมีปัญหาน่ะ ส่วนมากมันเป็นปัญหาอะไร แล้วก็ไพ่อยากจะบอกอะไรในความสัมพันธ์นี้นะ กองที่1ที่2ที่3ที่4ไล่ตามลำดับเลยนะคะ ดูกองที่1ก่อนค่ะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ ผู้อ่านจะเปิดไพ่แค่6ใบนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่อาจจะยัง สงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบใช้ไพ่น้อยจังนะคะ เอาละค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะเป็น Empress นะแล้วก็4ไม้เท้านะคะ3ไม้เท้าเนาะแล้วก็7ดาบ7ถ้วยนะคะ Chariot เอาละนะคะทุกคนนะ ผู้อ่านมองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครคนใดคนหนึ่งนะคะ มีเจ้าของแล้วหรือว่าเป็นคนที่ เขามีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วก็ได้นะ The Empress ขึ้นเลยนะตรงนี้หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่ไม่โสดนะคะตรงนี้เนาะในความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นประเด็นที่มันเป็นปัญหาก็อาจจะเป็นในเรื่องของ การที่ให้เวลาซึ่งกันและกันไม่ได้นะคะในสถานการณ์ตรงนี้นะผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะรู้แล้วก็เข้าใจกันแต่แรกว่า ใครคนใดคนหนึ่งนะในสถานะนี้ไม่ได้โสดแต่คุณทั้งสองคนอาจจะมีการแบบ ตกลงในเรื่องของความสัมพันธ์นะตรงนี้ผู้อ่านมองแบบนี้นะคะเขาเป็นคนไกลก็ได้นะคะตรงนี้นะเป็นต่างชาติได้เป็นต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคะเป็นต่างอายุได้หมดเลยนะ คือชัดเจนมากเลยว่าเนี่ยสี่ไม้เท้าเนี่ยนะคะคนคนนี้แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะในความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่รักเรา 2-3 คนนะคะตรงนี้นะคะเป็นรักเรา 2-3 คนมันมีปัญหามาตลอดเลยตรงนี้ในความรักความสัมพันธ์เนื่องจากว่าคุณอาจจะเรียกร้องหรือเขาอาจจะเรียกร้องก็ได้ว่า คือ1ใส่ใจน้อยลง2ก็คือไม่ค่อยมีเวลานะก็การสื่อสารก็เหมือนจะห่างหายนะคะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ดูเหมือนว่ามันมีอุปสรรคนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นมันก็มีอุปสรรคอยู่แล้วยิ่งมาเพิ่มทวีคูณขึ้นอีกนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าหนักใจในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ7ถ้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับ เคยพูดในเรื่องของความฝันร่วมกันแต่สุดท้ายนะฝันเนี้ยคุณอาจจะมองว่ามันน่าจะล่มสลายนะคะนี่เป็นความรู้สึกของคุณนะคุณกับเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องของ ที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องบทบาทแหละผู้อ่านมองแบบนี้นะคะเนี่ยชาริออตบอกแล้วว่าเขาน่าจะอยู่ทางไกลถ้าไม่ใช่ต่างชาติก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ไกลคุณแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องเครื่องแบบก็ได้นะคนคนนี้นะคะเป็นเครื่องแบบทหารตำรวจอัยการพวกทนายความอะไรได้หมดเลยแพทย์พยาบาลได้หมดเลยนะคะอะไรก็ตามที่เป็นเครื่องแบบนะคะ เนี่ยนะเกี่ยวกับรัฐนะเขาน่าจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไงค่อนข้างที่จะจริงจังในเรื่องของการทำงานแล้วก็ ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องราวต่างๆที่เขามาแทรกในเรื่องของการทำงานของเขาเนี่ย เช่นในเรื่องของความรักเนี่ยความรักเขาจะตัดเลยนะเขาจะเรื่องของการงานนะคะ จริงๆแล้วคนคนนี้นะเป็นคนที่อยากจะ take care ดูแลคุณมากแต่ด้วยสถานะแล้วก็ด้วยอะไรหลายอย่างนะคะที่เขาต้องเผชิญที่เขาแบบต้องรับตรงนี้นะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนอ่ะมันกระท่อนกระแท่นมาสักระยะหนึ่งนะคะหรือ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ว่า คุณกับเขาอ่ะ เคยมีขอบเขตในการพูดในการสื่อสารแต่ใครคนใดคนหนึ่งอาจจะลืมตรงนี้หรือ อาจจะ ตั้งในเรื่องของเงื่อนไขขึ้นมาอีกนะตรงนี้นะคะปัญหาตรงนี้ผู้อ่านมองว่า มันเป็นการที่ อีกฝ่ายหนึ่งไม่สามารถทำตามคำเรียกร้องของอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะมันเหมือนเป็นการแบบยื่นข้อเสนอแต่ข้อเสนอตรงนี้ มันก็ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดใจหรือ แนวโน้มที่จะเป็นไปได้มันค่อนข้างยากอย่างเงี้ยนะคะ เอาละนะคะทีนี้ แนวโน้มของคุณนะคะกับ คนที่ดิวอยู่เนี่ยนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะในเรื่องปัญหาความรักระหว่างคุณทั้งสองคนนะดูสิว่าทางออกของไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรนะคะบางคนนะคะอาจจะ สื่อสารกันไปแล้วมันไม่ใช่ก็จะมีทางออกโดยการที่ต่างคนต่างถอยก็ได้นะตรงนี้นะก็ไม่ต้องไปใส่ใจนะทุกคนนะมันอาจจะไม่ตรงกับเราอย่างที่บอกแหละ ในความรักครั้งนี้ผู้อ่านมองว่ามันเป็นความรักที่แบบ รักในเงาใครสักคนหนึ่งอะนะคะเหมือนกับ ไม่รู้ว่าจะมีจริงได้เมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ความชัดเจนไม่มีเลยนะคะ ถามว่ารักไหมรักแต่รักในแบบที่อยู่ในความลับนะคะ เอาละค่ะทางออกนะคะแนวโน้มนะที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณนะเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะ ผู้อ่านมองว่า Queen of Wands เนี่ยนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ถึงแม้คุณต้องการเรียกร้องในเรื่องของความชัดเจนผู้อ่านมองว่ามันเป็นไปได้ยากนะคะเพราะเขามีครอบครัวหรือเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ King of Wands เห็นไหมว่าตัวตนของเขาเหมือนกันนะคะเขาก็ต้องแบบ เลือกทางใดทางหนึ่งหรือ เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีศักดิ์ศรีในตัวเองเหมือนกันแต่ตรงนี้เขารู้แหละว่าความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ซ้อนและเขาก็ไม่อยากจะเสียในเรื่องของความสัมพันธ์ทั้งสองเลยดูเหมือนเห็นแก่ตัวไหมเนี่ยเห็นไหมว่าสองเหรียญนะคะเป็นการแบบอยากให้ความรักทั้งสองเนี่ยนะคะมัน balance หรือพยายามที่จะทำให้แบบมันยังคงอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ไพ่อยากจะบอกเลยว่า ถ้าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะแล้วก็คุณไม่ได้มีบทบาทในชีวิตเขาต่อไปนะคะตรงนี้นะ Eight of Pentacles นะคะ เปิดใจแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตนะคะแล้วก็พยายามที่แบบอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดเนี่ย Hermit เห็นไหมคะ อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดแล้วก็ ถ้ามีโอกาสนะคะให้คุณไปศึกษาธรรมะหรือไปทำให้ตัวเองแบบเหมือนปล่อยวางนะคะตรงนี้นะคะ King of Pentacles น่ะนะคะมันเป็นเรื่องราวที่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะนะคะจักรวาลน่ะได้กำหนดมาแล้วว่า มันต้องออกมาในรูปแบบนี้ในสิ่งที่คุณต้องเลือกไม่ใช่ว่าเขาต้องเลือกอย่างเงี้ยนะคะเราต้องเลือกและจะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณนะคะอันนี้คือสิ่งที่ ไพ่บอกไพ่แนะนำนะในปัญหาที่คุณแบบกำลังเจอนะคุณต้องหาทางออกให้ได้ตรงนี้นะคะก็ลองดูนะว่าตัวคุณเอง จะทำตามหัวใจของตัวเองหรือทำในสิ่งที่ ตัวเองจะมีความสุขก็ลองดูนะคะตรงนี้ก็เป็นคำแนะนำจากไพ่นะสำหรับกองที่1เนาะมาดูกองที่2นะปัญหาความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะไพ่อยากจะมีคำแนะนำอะไรมั่งนะคะมาดูเนาะก่อนอื่นดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ก่อนนะคะคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์แบบไหน ไพ่ใบแรกนะคะ9เหรียญนะคะ4เหรียญนะคะ6ไม้เท้า Hierophant นะคะ2ดาบนะคะแล้วก็เป็น7ดาบเอาละค่ะ ผู้อ่านมองว่าในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะตรงนี้มาดูว่า มันมีเรื่องราวที่ว่า ใครคนใดคนหนึ่งน่ะน่าจะมีรักที่แบบ ยังตัดไม่ขาดนะคะ มันเหมือนว่ามีคนเก่าที่แบบยังสื่อสารอยู่ นะคะ ไม่คุณก็เขาแหละตรงนี้นะคะมีคนเก่าที่ยังสื่อสารอยู่เพราะฉะนั้นปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ มันน่าจะเป็นเรื่องราวที่ว่า ใครคนใดคนหนึ่งน่ะไม่ชัดเจนหรือทำอะไรลับหลังนะคะหรืออาจจะแอบไปคุยกับคนเก่าๆก็ได้แอบไปสานสัมพันธ์กับคนเก่าๆก็ได้นะแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้หรือจับได้ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะหลายครั้งและคุณกับเขาน่าจะแบบ เหมือนมีปัญหากันมาตลอดนะคะเป็นคนไกลก็ได้นะทุกคนเป็นต่างชาติก็ได้เป็นชาติเดียวกันก็ได้นะคะแต่ว่าในสถานะการทำงานอะไรของเขากับเรามันค่อนข้างแตกต่างกัน นะคะตรงนี้เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับในการแบบสื่อสารการเดินทางหรือเกี่ยวกับราชการก็ได้เป็นในเรื่องของครูบาอาจารย์การสอนการอะไรก็ได้นะคะ ต <coughs> รงนี้จะมีความแตกต่างแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ อย่างที่บอกว่า คนคนนี้นะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะที่ย้อนกลับมาในชีวิตก็ได้นะถ้าไม่ใช่ตัวคุณนะตรงนี้ผู้อ่านมองแบบนี้นะคะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะเหมือนกับ ไม่คุณก็เขาอาจจะไปอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันยังแบบยังอยู่หรือแบบเป็นไปแบบที่แบบราบเรียบอย่างเงี้ยหรือต้องการให้ มี action ต่อกันนะคะไม่อยากจะให้เงียบต่อกันนะตรงนี้เนี่ยปัญหานะคะ9เหรียญเนี่ยนะคะ เขาเติมเต็มให้คุณไม่ได้หรอกค่ะตรงนี้นะคะเหมือนว่าเขาต้องมีภาระหรือมีพันธะนะในเรื่องของความรัก คือการเรียกร้องตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะผู้อ่านมองแบบนี้นะคะ4เหรียญนะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขาอ่ะเป็นคนขี้หึงทั้งคู่นะคะแล้วก็แอบส่องแอบมองในเรื่องพฤติกรรมกันตลอดเวลานะคะยังกอดความรู้สึกยัง คิดว่า ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยนะคะคุณกับเขาไม่น่าที่จะแบบแตกแยกหรือไม่น่าที่จะแบบว่ามีใครเข้ามาแทรกก็ได้นะตรงนี้ผู้อ่านมองแบบนี้นะคะ6ไม้เท้านะเหมือนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับงานนะคะบางคนนะอาจจะได้ดีลกันจากงานบางคนอาจจะมีการแบบเจอกันในเรื่องของการสัมมนานะคะการเรียนรู้ต่างๆนะคะแล้วก็ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองว่า เขาน่าจะไม่ค่อยมีเวลานะคะในเรื่องของการสานสัมพันธ์ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของอะไรก็ตามนะ เหมือนชีวิตเขาอ่ะ ไม่ได้อยู่กับที่นะคะคือมีการเดินทางตลอดแหละนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็ความสัมพันธ์อย่างที่บอกเขาอาจจะโสดมาสักระยะหนึ่งแต่อยู่ดีๆนะคนเก่าๆอ่ะย้อนกลับมาก็ได้หรืออาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้ตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหาตรงนี้ผู้อ่านมองว่าน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการที่ไม่ให้สถานะกันหรือเป็นปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของ คำพูดนะคะเนี่ยเหมือนกับคุยกันอยู่ทุกวันแบบเนี้ยนะคะไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรือเป็นใครก็ยังไม่ได้ให้สถานะนะคะ มันเหมือนว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็น้อยอกน้อยใจแหละในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ผู้อ่านมองแบบนี้นะคะมาดูหน่อยว่า ถ้ามันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ไพ่อยากจะ บอกอะไรคุณได้มั่งนะคะหรืออยากจะแนะนำอะไรนะคะในความสัมพันธ์ที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Cups นะคะราชินีถือถ้วยแล้วก็ Magician นะคะ5เหรียญนะคะอุ้ยขอโทษที5เหรียญนะคะแล้วก็1ถ้วย10ดาบนะคะ ราชาถือถ้วยผู้อ่านมองอย่างนี้นะว่าในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่มันเป็นปัญหาอย่างที่บอกแหละเราคบกันไปก็ไม่มีสถานะแล้วก็จะมีในเรื่องของปัญหากระท่อนกระแท่นแบบนี้มาตลอดนะคะ Queen of Cups เห็นไหมในความรู้สึกเนี่ยเรายังแบบ รู้สึกดีกับเขาตลอดเวลาไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์อะตัดกันกี่ครั้งนะคนคนนี้ก็มาขอโอกาสตลอดนะ Magician นะคะ มันเหมือนเป็น อะไรที่แบบว่าไม่ชัดเจนแต่คือเหมือนเลี้ยงไข้เราไว้นะคะผู้อ่านมองแบบนี้นะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะมีการช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินมีบุญคุณกันในเรื่องของการเงินก็ได้ตรงนี้นะ ในความสัมพันธ์ที่มันไม่มีสถานะหรือเขาไม่ชัดเจนกับเราเนี่ยนะคะไพ่อยากจะบอกว่า ตัวของเราเองเน่ยเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะเราจะให้เราแบบ เจ็บปวดในรักครั้งนี้หรือ เราจะเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่เห็นค่าของเรานะคะนี่ค่ะ1ถ้วยนะคะเราต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองไพ่อยากบอกคุณแบบนี้นะคะ ต้องเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้เลือกใครหลายๆคนนะคะไม่ใช่แบบให้เขามาเป็นตัวเลือกถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งนะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ เราอาจจะเลือกอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแบบนี้ ลองดูสิคะว่าดาบนะคะมันเจ็บปวดนะคะ มันเจ็บปวดแล้วกว่าคุณจะฟื้นขึ้นมาได้นะคะ ผู้อ่านมองได้ว่ามันก็สาหัสนะก็ลองดูนะคะ King of Cup เนี่ยนะคะคนที่เหมาะสมกับคุณคนที่มีค่าสำหรับคุณแล้วก็ต่างคนต่างมีค่าสำหรับกันและกันอะ เร็วๆนี้จะเดินทางมาให้คุณเลือกแล้วกันนะผู้อ่านมองแบบนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ลองดูว่า ปัญหาที่คุณแบบเจอตรงนี้นะคะ <coughs> คุณจะ แก้ไขตรงนี้ด้วยการที่แบบเอาในเรื่องของไพ่แนะนำไปใช้หรือเปล่านะคะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองเนาะตรงนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ว่าขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือคำแนะนำนะคะที่จะ หาทางออกให้กับคุณเมื่อเจอปัญหาแบบนี้นะคะ มาดูไพ่ที่3ค่ะทุกคนเพื่อไม่การเสียเวลานะ ปัญหาและอุปสรรคในความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ พร้อมกับคำแนะนำจากไพ่เนาะ มาดูหน่อยว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์มันเป็นยังไง หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ8ไม้เท้านะคะ2เหรียญ นะคะ1ราชินีถือถ้วยนะคะแล้วก็1ดาบ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ผู้อ่านมองว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่มีสถานะให้กันเหมือนกันนะคะเหมือนกับคุยกันมาสักพักหนึ่งแหละจะใช่แฟนก็ไม่ใช่นะคะ เหมือนจะใช่เพื่อนมันก็ไม่ใช่มันอยู่ระหว่างกึ่งกลางเนาะในขณะเดียวกันอะเหมือนตัวเรานะคะเนี่ย เปลี่ยนไปด้วยในความรักน่ะเหมือนกับว่ารักเขามากนะคะอันนี้อ่านตามไพ่นะแล้วก็พร้อมที่จะมอบหัวใจเนี้ยให้กับเขาได้เลยนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะตัวคุณเองนะเหมือนกับรู้ว่า เขาอ่ะน่าจะให้สถานะเรามั่งแหละนะคะอาจจะแอบคิดตรงนี้ก็ได้แต่สุดท้ายนะ เวลาเราถามหรือเวลาที่เราสื่อสารว่า ตกลงอ่ะเราเป็นอะไรกันนะคำถามนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเนี่ยว่าเอ๊ะตกลงเราเป็นอะไรกันเนี่ยคนคนนี้เนี่ยนะคะ8ไม้เท้าเหมือนกับบอกว่า ตัวเขาเองน่ะต้องใช้ระยะเวลาในการตอบนะเพราะตรงนี้เขาจะต้อง สร้างอนาคตนะคะหรือจะต้องทำให้ชีวิตเขาอ่ะดีขึ้นก่อนนะคะตรงนี้นะไพ่8ไม้เท้าคือการแบบการงานหรืออะไรก็ตามที่แบบมันกำลังแบบไปข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะเขาไม่มีคำตอบให้กับเราเลยนะคะพอเราจะ move on เห็นไหมคะว่า พอจะ move on หรือพอที่จะแบบเดินหน้าเนี่ย2เหรียญขึ้นมาคือเขาจะพยายามรั้งในความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะคือเหมือนกับว่า ทำยังไงก็ได้ให้เรายังอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ1ถ้วยเนี่ยนะคะเหมือนกับเขาก็จะบอกกับเราเสมอว่าเอาละไม่ว่าเขาจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ตามนะ เราก็คือคนที่เขาแบบรักแล้วก็อยากจะใช้ชีวิตด้วยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ที่เขาบอกนะคะทีนี้ในความสัมพันธ์เนี้ยผู้อ่านมองว่า คุณน่าจะมองหนทางออกว่า มันเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะมันเป็นรักซ้อนมันเป็นรักในความลับคุณพยายามที่จะตัดในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะลองดูซิว่าความสัมพันธ์คุณจะตัดได้ไหมนะคะเพราะว่าใจคุณอะ คือมันเหมือนกับยังอยู่กับเขาอยู่เลยนะคะ แต่เมื่อสถานการณ์แบบนี้เขาไม่ยอมเลือกใครเราก็ต้องเลือกตัวเอง มาดูหน่อยว่า ไพ่นะคะจะหาทางออกให้กับคุณยังไงนะตอนนี้นะเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้นะไพ่หาทางออกให้คุณยังไงนะก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนะว่าจะนำไปใช้หรือเปล่านะคะ ไพ่ก็เป็นแค่แนวทางเนาะ The Star นะคะ แล้วก็ราชินีถือดาบนะคะ5ไม้เท้านะคะ9ไม้เท้านะ โอ้8ไม้เท้าขอโทษที10ไม้เท้านะคะ9เหรียญ มาดูกันนะคะว่า หนทางนะคะที่ไพ่อยากจะแนะนำคุณเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้นะ ไพ่บอกว่า ถ้าคุณตัดสินใจนะที่จะ move on นะ The Star นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับ เป็นแสงสว่างที่จะทำให้เราได้เรียนรู้นะคะว่า อนาคตข้างหน้าของเราอ่ะมันไม่มืดมนแน่นอน เพราะว่าอย่างน้อยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารอคอยนะคะหรือรอคำตอบนะคะ Queen of Swords เนี่ยราชินีถือดาบเนี่ย เราไม่เคยได้คำตอบเพราะฉะนั้นเราได้คำตอบจากตัวเองแล้วว่าเราควรตัดใจแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของตัวเรานะคะ แล้วก็ไม่อยากจะไปเหนื่อยไปแย่งกับใครอยู่แล้วนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะไพ่จึงแนะนำให้คุณนะคะ ลองมองดูว่าตัวของเราเองนะหนักแน่นแค่ไหนในการที่แบบตัดสินใจในการที่จะ move on ตรงนี้นะคะไม่ใช่แบบพูดได้แต่ว่าทำไม่ได้นะคะตรงนี้นะคะเนี่ย9เหรียญนะคะไม่ว่าจะรอนานแค่ไหนก็ตามนะเนี่ยมันไม่ครบ10เหรียญยังไงก็คือไม่มีความสมบูรณ์ในเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นต้องมองให้ออกว่าเราควรจะทำยังไงนะไพ่ก็มีแค่แนวทางตรงนี้ให้กับคุณนะคะ เอาละ กองสุดท้ายมาดูหน่อยนะคะปัญหาความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะเป็นแบบไหนนะ แล้วก็ไพ่อยากจะแนะนำหนทางแก้ไขให้คุณยังไง ขอโทษนะจะมีเสียงดังน้องแมวนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ7ไม้เท้านะคะ1ถ้วยนะคะ The Fool นะคะ ราชาถือเหรียญนะคะ แล้วก็ High Priestess 3เหรียญนะคะ ผู้อ่านมองว่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ คุณน่าจะดีลกับคนต่างชาติก็ได้นะคะหรือเป็นใครก็ได้นะทุกคนแต่ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้บอกเลยว่า เขาน่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะ High Priestess นะคะหรืออาจจะเป็นการสลับไพ่ก็ได้เป็นคุณก็ได้ที่มีเจ้าของคนทั้งสองคนอาจจะมาเจอกันจากการเดินทางจากการทำงานนะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่า เหมือนเจอปุ๊บอะเหมือนถูกชะตาปั๊บในความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราวที่แบบประทับใจซึ่งกันและกันนะคะ มันเหมือนเป็นความรักที่ เติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไป ในขณะเดียวกันนะ ใครคนใดคนหนึ่งนะ ถึงมีความรักก็ตามแต่เป็นคนที่รักอิสระยังไม่อยากจะผูกพันยังไม่อยากจะผูกมัดกับใครนะคะตรงนี้นะ ปัญหาก็คือว่า เนี่ย Page of Pentacles เนี่ยมันเหมือนแบบ คุณกับเขาอ่ะน่าจะมีในเรื่องราวของ ข้อแลกเปลี่ยนหลายๆอย่างหรืออาจจะมีข้อเสนอหลายๆอย่างให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง แต่บางทีมันอาจจะไม่สามารถที่จะทำได้นะคะมันเหมือนกับเป็นการต่อรองบางครั้งในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะสามเหรียญขึ้นมาแน่นอนว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ รักซ้อนนะคะตรงนี้คนของเขาน่าจะรู้ว่า แอบแบบ มาพูดคุยมาสานสัมพันธ์กับเรานะคะเนี่ยนะคะเหมือนเขารู้แหละแต่เขาเหมือนกับนิ่งเฉยเนี่ยมีคนแบบคาบข่าวมาบอกอยู่แล้วนะคะตรงนี้นะคะผู้อ่านมองแบบนี้นะ และตัวเขาอะนะคะเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบโลกส่วนตัวสูงแล้วก็ไม่ค่อยที่จะให้ใครแบบมายุ่งในเรื่องส่วนตัวมากนะคะเป็นคนที่ปิดเงียบแล้วก็ เหมือนกับถ้าเขามีความรักเนี่ยอย่างที่พูดแหละว่าคุยได้นะแต่จะให้แบบประกาศหรือประเจิดประเจ้อเนี่ยคนคนนี้ไม่ทำแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูหน่อยในเมื่อความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้แล้วอะนะคะ ไพ่อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณนะคะ เขาค่อนข้างเซฟตัวเองนะคนนี้นะคะ เหมือนกับไม่ยอมที่จะแบบว่าให้ใครแบบออกสื่อหรือไม่ยอมที่จะ ให้ใครที่แบบเป็นตัวจริงอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาปิดบัง ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณนะคะ ห้าไม้เท้าเนี่ยเหมือนกับว่า ถ้าตัวของเรานะคะยังสานสัมพันธ์กับ คนนี้นะคะ มันจะเหนื่อยนะห้าไม้เท้านะคะเป็นการเหนื่อยเป็นการที่เหนื่อยทั้งกายและใจเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องแบบ ไปเจอกับใครมั่งตรงนี้นะคะเจอเรื่องราวอะไรมั่งนะแต่มันเหนื่อยแน่นอนนะคะ The Star นะคุณควรที่จะเป็นคนใหม่คุณควรที่จะแบบเปลี่ยนตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความคิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆนะอาจจะทำให้คุณได้เจอแบบแสงสว่างนะในชีวิตก็ได้นะคะ Queen of Swords เนี่ยนะคะต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่า เราควรที่จะตัดใจในเรื่องของความรักที่มันแบบเป็นไปไม่ได้อย่างที่บอกนะคะราชินีถือเหรียญนะคะ8ไม้เท้านะคะผู้อ่านมองว่า ถ้าเกิดว่า ตัวของคุณเองตอนนี้นะคะ มีเรื่องราวนะคะระหว่างคุณกับเขาที่แบบเคยทำด้วยกันหรือเคยลงทุนอะไรด้วยกันเนี่ยนะคะผู้อ่านมองตรงนี้นะคะมันน่าจะเป็น บทสรุปให้คุณนะมองออกว่า เวลาที่แบบเราสื่อสารหรือเราลำบากด้วยกันน่ะนะคะส่วนมากตัวของคุณเองจะเป็นคนที่รับหน้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในเรื่องของกิจการหรือกิจกรรมทุกอย่างนะคือ เอาง่ายๆเลยว่า เหมือนกับ คือพูดให้เราออกหน้าทุกสิ่งทุกอย่างเวลาที่เจอปัญหาเอาอย่างนี้แล้วกันนะคะแล้วก็10ไม้เท้าเห็นไหมว่าคุณแบกปัญหาตรงนี้มานานแล้วนะคะมันสุดที่จะแบบรั้งไว้ได้แล้วตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่แนะนำเลยนะคะตรงนี้9เหรียญเนี่ยอยากแนะนำว่าให้คุณลองแบบสำรวจตัวเองสำรวจใจนะคะว่า เรานะคะเหนื่อยไหมมีทั้ง5ไม้เท้ามีทั้ง10ไม้เท้า ในการแบกปัญหาตรงนี้นะคะ เวลามีปัญหาปุ๊บไม่ว่าอะไรก็ตามเขาจะนิ่งเงียบและจะผลักไม่ให้เราออกหน้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะว่าคุณจะตัดเขาได้ไหมนะคะ1ดาบนะตรงนี้แสงสว่างยังรอคุณอยู่นะคะ9เหรียญตรงนี้บ่งบอกได้เลยว่า ถึงแม้วันนี้นะคะ เราอาจจะไปต่อกับเขาไม่ได้นะเขาก็ไม่ได้เหงาหรอกเขาน่าจะมีคนเข้ามาตลอดตัวของเราเองก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่ได้สื่อสารกับเขาแล้วไม่ได้ติดต่อกับเขาแล้วนะคะ บอกเลยว่าคุณก็โสดได้ไม่นานเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเยียวยาหัวใจนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่ไพ่อยากจะบอกคุณนะคะว่า เมื่อเจอปัญหาตรงนี้แล้วนะคะคุณกับเขาน่าจะหาทางออกแบบไหนนะคะเป็นการอ่านไพ่แบบที่ไม่ได้แบบเอาใจใครนะทุกคนอ่านตามไพ่เลยเนาะมันอาจจะไม่ถูกใจอย่างที่บอกแหละนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะที่ยังแบบเข้ามาชมมาฟังกันนะคะ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะคะ ขอให้ทุกท่านแบบ เจอเรื่องราวที่แบบรักแท้แล้วก็ เจอคนที่แบบไม่เอาเปรียบเนาะตรงนี้นะคะเอาล่ะทุกคนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ